เหตุเกิดที่บริเวณถนนสายเชียงใหม่ลำปางบริเวณหน้าปั๊มแก๊สทางเข้าแยกบ้านร่องเศร้าบ้านม้าค่ะ อยู่ที่ตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะคะ รถคันสีขาว Honda Civic ที่เราเห็นเนี่ยนะคะ เป็นรถสภาพที่ เละทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็หลังคารถด้านบนเนี่ยหลุดหายไปหมดเลย เป็นรถป้ายแดงค่ะ เป็นรถคันที่ถูกชนนั่นแหละ ภายในนะคะมีผู้ผู้ที่นั่งมาอยู่ ห้า คนเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยก็เสียชีวิตนะคะ ภายในรถนั้นทุกคนอยู่จากหมู่บ้านเดียวกัน แล้วก็เป็นญาติกันด้วยนะคะ ชื่อผู้ตายก็คือนางสาวนภัสกุลนันท์ค่ะอายุ สามสิบสี่ ปี นางยุพารัตน์เตจ้าพิง อายุ สี่สิบแปด ปี นางสาวกัตติกุลเตจ้าพิง นางรำพันธ์ตันเศร้า แล้วก็นางสาวกวินวันตันเศร้านะคะ ส่วนรถอีกคันหนึ่งที่ขับแล้วก็พุ่งข้ามเลนมาชนเนี่ยนะคะ คันนั้นเป็นรถเก๋งมิตซูบิชินะคะ ผู้ที่ขับรถมาเนี่ยเสียชีวิตระหว่างที่ถูกนำส่งโรงพยาบาลลำพูนนะคะ เป็นรถจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นอกจากนี้มีการไปพุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง ซึ่งก็นั่งกันมา สาม คนพ่อแม่ลูกนะคะ ยังไม่ทราบชื่อทั้ง สาม คนบาดเจ็บสาหัสนะคะ นี่คือสภาพของรถป้ายแดงคันที่ถูกชนนะคะ เละเลยนะคะ แล้วก็ทางหลังคาเนี่ยเปิดไปหมดเลยนะคะ จากการสอบสวนค่ะ ทราบว่าผู้ที่เสียชีวิตในรถป้ายแดงทั้ง ห้า คนเนี่ยนะคะ เป็นญาติกันแล้วก็ขับรถที่เพิ่งออกใหม่ได้ไม่กี่วันเองนะคะ ไปเที่ยวแล้วก็เลี้ยงฉลองกันที่สถานบันเทิงในจังหวัดเชียงใหม่ และพากันขับกลับบ้านที่ลำพูนนะคะ ทีนี้ระหว่างทางที่ขับเนี่ยค่ะ ก็เจอกับรถเก๋งมิตซูบิชิที่ขับอยู่อีกฝั่งถนนหนึ่งซึ่งขับมาความเร็วสูงทีเดียวนะคะ ขับข้ามแล้วก็ชนเกาะกลางถนนเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งจนพุ่งชนกันอย่างจังเลยนะคะ เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ายังต้องตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัดด้วยเพราะว่าทั้งสองฝ่ายคู่กรณีก็เสียชีวิต แล้วก็ผู้บาดเจ็บสาหัสเนี่ยยังคงไม่มีใครให้ปากคำได้ก็ต้องใช้เวลาหาหลักฐานตอนนี้ก็ตรวจสอบจากที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอยู่นะคะ